ไม่ต้องไปตามหาแล้วค่ะว่าท่อน้ำเชื้อหรืออวัยวะเพศผู้ของหอยเชอรี่สีทองมันเป็นยังไง คลิปนี้เอามาให้เห็นกันจะๆเลย เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่ลงไปเนี่ยบอกเลยว่าคนทักเข้ามาถามเยอะมาก มันดูยังไงอะคะลักษณะมันเป็นแบบไหนช่วยให้ดูหน่อยได้ไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนท่อหรือว่าก้านยื่นออกมา เขาเรียกว่าอวัยวะเพศผู้คอยส่งน้ำเชื้อให้ตัวเมีย มันจะอยู่ระหว่างเปลือกกับเท้าของหอยนั่นเอง เห็นท่อนี้ยื่นออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะผสมพันธุ์ค่ะ ลองกลับไปสังเกตนะคะว่าที่บ้านของตัวเองเนี่ยมีแบบนี้หรือเปล่า หรือวิธีสังเกตง่ายๆ อีกจากพฤติกรรมของหอยโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าดูเนี่ยระหว่างที่เขาผสมพันธุ์กันอยู่เนี่ยหอยตัวผู้จะขึ้นทับตัวเมีย เพราะฉะนั้นตอนที่เวลาเขาประกบหน้าเข้าหากันเนี่ยรีบไปแอบดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะมองไม่ทันเห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน วันนี้ก็มาบอกทริคสังเกตเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง แล้วอยากซื้อกับฟาร์มเราสามารถทักแชทมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ